สวัสดีครับ พี่น้องผู้ประกันตน มาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า ทุกคนทุกท่านทั่วประเทศ วันนี้ผมมาย้ำเตือน และมาชี้แจงเพิ่มเติม ถึงเรื่องการนัดชุมนุมใหญ่พรุ่งนี้ที่กระทรวงแรงงาน ผมนำเรียนพี่น้องผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า เพื่อให้เข้าใจตรงกันมากขึ้นอย่างนี้นะครับว่า ตามที่ผมได้ติดตามข้อมูลนั้น สูตรบำนาญชราภาพสูตรแชร์สูตรใหม่ ที่สำนักงานประกันสังคม จะนำมาบังคับใช้กับพี่น้องผู้ประกันตนทั้งมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า ทั่วประเทศเพื่อเป็นสูตร คิดเงินบำนาญชราภาพ นำเรียนเพื่อความเข้าใจที่ตรงกันอย่างนี้นะครับว่า การที่เราจัดชุมนุมใหญ่ พรุ่งนี้นั้น ที่กระทรวงแรงงานเริ่ม เก้าโมง สามสิบนาทีเป็นต้นไปนั้น พรรคสังคมประชาธิปไตยไทยและสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยและเครือข่าย ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า สูตรนี้ มีพี่น้อง หลายกลุ่มได้ประโยชน์จริง อันนี้เรายอมรับและเรายินดีสนับสนุนอย่างเต็มที่ แต่สำหรับพี่น้อง ผู้ประกันตน ที่ เอามาคิดเอามาคำนวณแล้ว เงินบำนาญชราภาพลดลงนั้น พรุ่งนี้เราจะไปสอบถาม สำนักงานประกันสังคมถึงกระทรวงแรงงานว่า สำนักงานประกันสังคมมีทิศทางมีแนวทางอย่างไร สำหรับพี่น้องผู้ประกันตนที่ได้รับผลกระทบจาก สูตรแชร์ที่จะนำมาคิดเป็นเงินบำนาญชราภาพต่อไป สำนักงานประกันสังคมจะ มีแนวทางอย่างไร เพื่อไม่ให้พี่น้องผู้ประกันตนแม้แต่คนเดียว เงินบำนาญชราภาพเขาจะต้องลดลง ผมนำเรียนพี่น้องผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า อย่างนี้นะครับว่า ไม่ว่าจะเป็นบำนาญชราภาพสูตรไหนก็ตาม ไม่ควร ที่จะมีพี่น้องผู้ประกันตนแม้แต่คนเดียว จากเดิมที่เขาจะได้รับ สมมุติว่าบำนาญเดือนละ สามพัน บาท กลับจะได้รับบำนาญเดือนละแค่ สองพันห้าร้อย บาท ซึ่งมันไม่เป็นธรรมกับคนเหล่านั้น ผมย้ำนะครับว่า สูตรแชร์ที่สำนักงานประกันสังคมจะนำมาบังคับใช้กับพี่น้องผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า นั้น มีพี่น้องผู้ประกันตน หลายกลุ่มได้ประโยชน์ แต่ที่เราจะไปเคลื่อนไหวและชุมนุมใหญ่ ที่กระทรวงแรงงานพรุ่งนี้ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนั้น เราจะไปทวงถาม สำนักงานประกันสังคมว่า สำหรับผู้ผู้ประกันตน ที่ได้รับเงินบำนาญชราภาพลดลง จากการที่เขานำสูตรนี้มาคิด สำนักงานประกันสังคมจะมีแนวทางอย่างไรต่อไป เพื่อไม่ให้พี่น้องผู้ประกันตน แม้แต่คนเดียวได้รับบำนาญชราภาพ ลดลง จากการที่ผมโพสต์ทั้ง TikTok YouTube และ Facebook ก็มีคอมเมนต์หลากหลายจากพี่น้อง ได้แสดงความคิดเห็น อันนี้ถือเป็นเรื่องที่ดีครับ เพราะพี่น้องอย่างน้อยพี่น้องได้ตื่นรู้สิทธิ์ของตัวเอง คนที่ มั่นใจและตัวเองได้ประโยชน์อยู่แล้วก็ ให้เหตุผลสนับสนุน ว่าสูตรแชร์นั้นยอมรับ แต่พี่น้องผู้ประกันตนที่เสียประโยชน์นั้น พรุ่งนี้พรรคสังคมประชาธิปไตยไทย ประชาธิปไตยไทย และสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทย นำโดยคุณสาวิตแก้วหวานหัวหน้าพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย และ อีกตำแหน่งหนึ่งคือประธานสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทย และเครือข่าย พี่น้องผู้ประกันตนที่จะไปร่วมชุมนุมใหญ่พรุ่งนี้ จะได้ตั้งคำถามและจะมีตัวอย่างให้พี่น้องสื่อมวลชนได้เห็นชัดเจนว่า พี่น้องเขาได้ เงิน บำนาญชราภาพที่ลดลงนั้นมันลดลงแบบไหน พรุ่งนี้จะได้มีข้อมูลเปิดเผยกัน ผมนำเรียนพี่น้องผู้ประกันตน ทั่วประเทศทั้งมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า อย่างนี้นะครับว่า โดยในทางสากลนั้น บำนาญชราภาพ หรือบำนาญใดๆก็ตาม การที่ จะได้รับต่อเดือนนั้นจะต้องมากกว่า เส้นความยากจนที่แต่ละประเทศกำหนดไว้ ซึ่งในประเทศไทยนั้น ค่าจ้างรายหัวต่อเดือนจะต้องไม่ต่ำกว่า สามพันสองร้อย บาท ถึงจะเรียกว่าพ้นจากเส้นขีดความยากจน แต่ในทางกลับกัน สมมุติว่าพี่น้อง ส่งมาครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนเกษียณออกไป สูตรเดิมจะได้ เดือนละ สามพัน แต่สูตรแค่สูตรใหม่นั้น เขาได้ลดลงเหลือเดือนละ สองพันห้าร้อย เส้นความยากจนยังไม่พ้นเลยครับ นี่ผมถึง นำเรียนกับพ่อแม่พี่น้องประชาชน พี่น้องผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า ได้เข้าใจว่า นี่เป็นสูตรที่ ไม่ได้มาตรฐานสากล ไม่ได้ตาม แนวคิดขององค์การแรงงานระหว่างประเทศหรือ ไอ เอล โอ อย่างน้อยบำนาญชราภาพต้องได้รับมากกว่าเส้นขีดความยากจน เพราะเส้นขีดความยากจนของประเทศไทยนั้น สามพัน ถึง สามพันสองร้อย บาท อย่างน้อยก็ได้อยู่ระดับ สามพัน ก็ยังอยู่เส้นความยากจนครับ แต่ถ้า สองพันห้าร้อย บาทนั้น มันผิดวิสัยผิดมาตรฐานของ นานาชาติสากลที่เขา บังคับใช้บำนาญชราภาพ เพราะฉะนั้น ประเทศไทย เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ นับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบห้า นี้เป็นต้นไป ตอนนี้จำนวน ผู้สูงอายุคือจำนวนอายุ ของประชากร หกสิบ ปีขึ้นไปนั้น มีประมาณ สิบห้า ล้านคนหรือ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ภายในปี สองพันสามสิบ ประเทศไทยจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแบบสุดยอด คือ มีจำนวน ประชากรที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไปนั้น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับจำนวนประชากร หกสิบห้า ล้านคน จำนวนผู้สูงอายุแบบสุดยอดนั้น ประมาณ สิบแปด ล้านคน บำนาญชราภาพก็ไม่พอใช้ ไม่ได้มาตรฐานสากล แล้วคุณภาพชีวิต พี่น้องผู้ประกันตนเหล่านั้น จะเป็นอย่างไรครับ ผมนำเรียนพี่น้องผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า มาตรา สามสิบสาม ทั่วประเทศว่า มีหลายกลุ่มที่ได้ประโยชน์เราสนับสนุนครับแต่เราต้องไม่ทิ้งกลุ่มคนที่ บำนาญชราภาพลดลง ทุกคนต้องมีสิทธิ์ เท่าเทียมกันครับ พรุ่งนี้พรรคสังคมประชาธิปไตย ไทยและสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยและเครือข่าย เรานัด ชุมนุมใหญ่ที่กระทรวงแรงงาน เพื่อนำเสนอเราจะต้องไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับ พี่น้องผู้ประกันตนทุกคน ทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นมาตราสามสิบสามมาตราสามสิบเก้า จะต้องได้รับบำนาญชราภาพที่ไม่ต่ำกว่าเดิมครับ สำนักงานประกันสังคมต้องตอบคำถาม ว่าจะทำอย่างไร พี่น้องผู้ประกันตนกลุ่มหนึ่งที่ บำนาญชราภาพลดลงจากสูตรแคร์นี้ สำนักงานประกันสังคมมีแนวทางอย่างไร เพราะ จากการติดตามข่าวต่างๆนั้น สำนักงานประกันสังคมช่วงเปลี่ยนผ่าน เริ่มปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะจ่ายค่าชดเชย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่บำนาญชราภาพลดลง ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จ่ายค่าชดเชยเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จ่ายค่าชดเชยเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง จ่ายค่าชดเชย จากบำนาญชราภาพน้อยลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม จ่ายค่าชดเชย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้น ไม่จ่ายค่าชดเชยและจะบังคับใช้บำนาญชราภาพ สูตรแคร์เป็นสูตรคิดบำนาญชราภาพต่อไป ซึ่งผมนำเรียนพี่น้องผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า อย่างนี้นะครับว่า และหลังจาก ห้า ปี ที่พี่น้องผู้ประกันตน ได้รับบำนาญชราภาพลดลงนั้น เขาจะใช้ชีวิตอยู่อย่างไรครับ เพราะฉะนั้น ผมนำเรียนพี่น้องผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า ทั่วประเทศ เราจะต้องไม่ให้มีใคร ได้บำนาญชราภาพต่ำกว่าเดิม และต่ำกว่าเส้นความยากจน ถึงจะได้ รับการยอมรับจากนานาอารยประเทศ ระดับสากลด้วย คุณภาพชีวิต ของประชาชนคนไทยเรา จะต้องไม่มีกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ใช้ชีวิตอย่างยากลำบากค่าครองชีพไม่พอ เพียงเพราะ การปรับใช้สูตร คิดบำนาญชราภาพ เพราะฉะนั้นผมนำเรียนพี่น้องผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า อีกครั้งหนึ่งว่า พี่น้องหลายกลุ่มที่ได้ประโยชน์นั้นพรรคสังคมประชาธิปไตยไทยและสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทย นำโดยหัวหน้าพรรค พี่สาวิตแก้วหวาน และประธานสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยพี่สาวิตแก้วหวานอีกตำแหน่งหนึ่งและเครือข่าย เราสนับสนุนเต็มที่ แต่นโยบายเราชัดเจนว่าจะต้องไม่มีใครได้บำนาญชราภาพน้อยลงและเราจะต้องไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับ ผมย้ำเป็นประเด็นสุดท้าย เชิญชวนพี่น้องผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ทั่วประเทศร่วมชุมนุมใหญ่ เพื่อ นำเสนอข้อมูลพี่น้องผู้ประกันตนที่บำนาญชราภาพลดลง เราจะต้องไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังสำนักงานประกันสังคมต้องมีคำตอบครับจ่ายค่าชดเชยเพียงห้าปีนั้น รับไม่ได้ครับวันนี้ผมมาชวนคิดชวนคุยเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ